น้ำจำรถใช่ไหมน้ำอะไร น้ำอะไร
เป็นอะไรพี่ดอก มานี่มานี่ไปไหนไปไหน ไปไหน
เรียกว่านาวสวัสดีครับผู้ชมตรงนี้ค่ะกับบักคุณจริงๆวันนี้นะครับ
เราจะมาเล่น
เล่นเกม
แก้วน้ำเสี่ยงดวงกัน
ใช่ ถ้าใครโชคไม่ดีก็กินแซนด์วิช
ใช่ปะ นี่ ในน้ำนี่จะมีทั้งแบบโชคดีและโชคไม่ดีนะครับ
ใช่
อ่ามีทั้งแบบ
แต่ถ้า
อร่อยกับไม่อร่อย
แต่ถ้าไม่อร่อยมากก็กิน
กินแซนด์วิชไปก่อน
ใช่
อ่า
แซนด์วิช
มาเริ่มเตรียมน้ำกันเลยนะครับ ต้นจากน้ำ น้ำสไปซ์ แล้วต่อไปก็คือน้ำเกลือ ต่อไปเป็นน้ำมะนาว ต้องอร่อยแน่ๆงานนี้ น้ำส้มนิดนึง เพื่อ ไม่ให้เด็กๆรู้นะ น้ำมะขามเปียก นี่นะครับต่อไปจะเป็นน้ำมะขามเปียก อันนี้เปรี้ยวมากเลยนะครับเพื่อนๆเด็กๆลองดูนะ ใส่ไปเลยเขามีแบบพร้อมสำเร็จรูปแล้วใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ธรรมดาโค้กธรรมดาด้วย อืม ใครจะเป็นคนเริ่มเกมก่อน
เป่ายิงฉุบ
อ่าอย่าอ่าพร้อม
ยางยิงยาวปากกาเป่ายิงชุบ
พี่ตุลแพ้คุณต้องเริ่มก่อน อ่าตรงกันไหนตรงกันไหนตรงกันไหน ตรงกันไหนอันนี้เหรอ อ่า ลุย
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนขอชิมกันแล้ว
นี่ครับนะครับ
ไหนเป็นยังไงโอเค
ไหนพอแกะแล้วมันหกนะ
ฮะ
แกะไหม
แกะข้างหน้านี่
เลยกันเลย กันเลยกันเลยกันเลย
เปิดข้างหน้านี่เปิดนี่ ขึ้น ปุ๊บอุ้ย
โอ้ ย ว่าเป็นอะไรน้ำส้ม
น้ำส้ม
กินเลย
หนึ่งสองสาม
เอาอีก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 ให้หมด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 
เป็นไง ให้หมด โอ้โห โอ้โห
เอาไหม
เป็นไง
น้ำน้ำส้ม
โอเคดวงดีใช่ไหม
ใช่
อ่าตาพี่ตอง
เอาวันนี้
อันไหนหนึ่งสองสาม อ่าพี่ตอง
นี้
อันนี้
บอกครั้งเดียวว่าน้ำส้ม
บอกคำเดียวว่าน้ำส้ม
อะไรจะมีอะไรนะในน้ำหรอ น้ำ จำรถใช่ไหมน้ำอะไร น้ำอะไร
เป็นอะไรพี่ตอง มานี่มานี่ไปไหนไปไหนไปไหน
เรียกว่านาวมะนาว
อ่าโอเค
ป่า
น้ำอะไรน้ำอะไรนี่น้ำอะไรเนี่ย
ป่า
ฮะ
น้ำป่าหรือว่าน้ำอะไร
น้ำปลาหมุนทางนี้หมุนทางนี้แกะอย่างนี้แกะทางนี้แกะทางนี้แกะทางนี้
น้ำโค้ก แกะทางนี้แกะทางนี้ครับ แกะนี้
อืม
เลย
ดีๆนะตรงๆ เอาแล้วโบ๊ะ
โรอีกที กินอีกกินอีก ยังไงครับยังไงครับ
เป็นยังไง ฮะ
น้ำโค้ก
อ๋อเหรอคุณดวงดีอ่ะ
กินแล้วต้องอยากกินน้ำพอดี
กินไหมกินไหมกินได้ไหม
นี่มันจะเอา
อ่ะพี่ตองกันต่อ
นี่
วงล้อหมุน อ่านั่นแหละ
อืม
ฮะ
นี่มือตอนแรกมือคนชี้ไปทางซ้าย
อ่าเอาไหนเอาไหนล่ะ
ตอนแรกได้นี้
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
เอาไหมโบะไหมโบะ วะอะไรเนี่ย
ให้หมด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 
อือหื
หมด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 
อ
เฮ้
เป็นไง
น้ำโค้กหมด
ยังโชคดีอยู่อีกเหรอวันนี้มาคุณโชคดีจังเลยพี่ตอง
โอ้ยแย่วะ
แต่น้ำส้มอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวน้ำส้ม
เนื้อแต่น้ำส้มเลยพี่ตอง
แต่มัน
น่าจะอร่อยนะจะสดชื่นนะ
อะไร อร่อย
อร่อยโชคดีแล้วเหรอ
ใช่
เอาแล้ว
เปรี้ยวมาก
อันไหน อันนี้เหรอ เอาแล้วสีอะไรอะ
เสื้อขาว
สีขาว แกะดีๆบ๊ก
เมื่อกี้เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวเหรอ อ่า เป็นไง อะไรอะไรอะไร
ให้หมดให้หมดให้หมดให้
ฮะ อย่า อย่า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 น้องอย่าโดนน้องสิ เอา เอาเอา
เอาไปนะเอาไปนะ
ฮะ
เอาไปนะกินให้หมดไงกินให้หมดไงเค็ม
เป็นยังไง เค็ม อ่ะพอพอเค็มไม่ไม่เค็มหมด
กินให้หมดไงเลย กินให้หมดกินให้หมด
เยอะเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่าคุณอะไรนี่โอ้ น้ำส้มพี่คุณ คุณ โชคดีน้ำส้ม อ่ะ อ่าน้ำส้มใช่ไหม คอกำลังแห้งอยู่พอดีเลย อ่าจำดีๆ
ขอแห้งอย่างดีเลย
อ่าคอแห้งก็จัดไป แกะเขย่าหน่อยไหมให้เข้ากันหน่อยอ่ะ อ่ะโอเค เอา ระวังหกนะ ไหนกระดกให้หมดนะ พร้อมยังเป็นไงเป็นไง
เหมือนน้ำส้มอ่ะเหมือนน้ำส้ม
ฮะ น้ำส้มชัดๆเลยอ่ะลองดูสิ หนึ่ง สอง
เค็มอีกแล้ว
ฮะ
เค็มอีกแล้ว
มันไม่มีเปิดก่อนกินไปอีก
มันเค็มอ่ะ
มันไม่เค็ม ไม่ได้ใส่เกลืออาชิม
แต่กล้องลองชิมดูครับ ลองชิมว่ามันเค็มไหมครับ
มันไม่เค็ม ชิม
พอพอเค็มเค็ม
ชิมชิมชิมอีกทีกระดกให้หมดเร็วๆมันเปรี้ยว
มันเค็ม ก็คือมะนาว
อืม
ก็คือน้ำส้มนะครับแต่มันกินไม่หมด
ก็เลยให้พ่อ
เนี่ยครับ ดูหน้าสีได้แล้วครับสีหน้า โดนหลอก อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่น้ำมะขาม
นี่คือน้ำนี่เหรอ
อ๋อแล้วครับมัน ไม่ใช่น้ำมะขาม
แล้วมันน้ำอะไร
น้ำโค้ก
โอ้โห สีนี้ใช่เลยน้ำโค้ก
น้ำโค้กจริง
อือหือ
ให้พ่อกินหมด ให้พ่อกินหมดเลย
ฮะ นี่อะไรกัน
โซดา
อือหือ สนุกและตลกมากเลยนะครับ
ใช่
เพื่อเราไปลองเล่นกันดูนะครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกน้ำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยโดนเยอะจริงๆ เค็มเค็มมากเลย
โอ้ย